โบราณอุบาย จากคอลัมน์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ตอนที่สี่ ห้ามตัดเล็บกลางคืน วิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุข การดำรงชีวิตประจำวันของคนในสมัยก่อน จะยังไม่ค่อยใส่ใจ ในด้านการดูแลรักษาสุขภาพอนามัยของตัวเอง อย่างเช่นในปัจจุบัน โดยเฉพาะเด็กๆที่ในสมัยนั้นจะไม่มีของเล่นเหมือนสมัยนี้ ดังนั้นเด็กๆจึงมักจะเล่นปั้นดินเหนียวเป็นลูกกระสุน ปั้นวัวปั้นควายปั้นตุ๊กตา หรือวิ่งตีวงล้อที่ทำจากไม้ไผ่ นำมาโค้งเป็นวงกลม รองเท้าก็ไม่ใส่ เล็บมือเล็บเท้าจึงดำมีแต่ขี้ดินขี้โคลนแทรกอยู่ พอกลางคืนก็จะนึกขึ้นได้ว่าพรุ่งนี้จะต้องไปโรงเรียน และครูก็จะมาตรวจความสะอาด จึงต้องรีบตัดเล็บ แต่กรรไกรตัดเล็บก็แสนจะหายาก บางคนจึงต้องใช้วิธีการใช้ปากกัดเล็บ ทีละเล็กละน้อยจนสั้น แต่ก็จะดูไม่เรียบสวยเท่ากับใช้มีดตัด ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช้มีดเหลาดินสอ ก็มักจะใช้มีดเจียนหมากของย่ายายตัดเล็บ ดังนั้นการใช้มีดเจียนหมากหรือมีดเล็ก ตัดเล็บของคนในอดีต จะทำให้ตัดเล็บได้ไม่สะดวก และไม่ปลอดภัยเท่ากรรไกรตัดเล็บในปัจจุบัน คนโบราณจึงห้ามตัดเล็บเวลากลางคืน โดยอ้างเป็นอุบายว่าวิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุข เพราะการตัดเล็บกลางคืนจะทำให้มีดบาดนิ้วได้ เนื่องจากในสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าใช้ มีแต่ตะเกียงน้ำมันวับวับแวมแวม ซึ่งให้แสงสว่างไม่เพียงพอ ถ้าตัดเล็บกลางคืนก็จะบังคับมีดได้ยาก อีกทั้งไฟที่สว่างแบบวูบวาบทำให้เกิดแสงและเงา อาจจะตัดเอาเนื้อแทนที่จะตัดเล็บก็ได้ จึงห้ามตัดเล็บกลางคืน อุบายที่อ้างว่าวิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุขนั้น เนื่องจากคนไทยมีความกตัญญูเคารพรัก และผูกพันกับบรรพบุรุษ มีความเชื่อเรื่องวิญญาณ จึงไม่ต้องการให้วิญญาณบรรพบุรุษต้องเป็นทุกข์ เพราะการกระทำของตน ข้อห้ามข้อนี้ตรงกับข้อห้ามของชาวภาคใต้ โดยใช้อุบายว่า ห้ามตัดเล็บกลางคืนอายุจะสั้น จุดมุ่งหมายสำคัญ เพื่อป้องกันอันตรายจากการถูกมีด หรือของมีคมที่ใช้เจียนเล็บบาดนิ้ว ตอนที่ห้า เวลากลางคืนได้ยินเสียงอะไร อย่าทักหรือขานรับ ของจะเข้าตัว คนในสมัยก่อนมีความเชื่อ ในเรื่องการศึกษาเล่าเรียนวิชาไสยศาสตร์คาถาอาคม โดยเมื่อถึงวันสำคัญตามความเชื่อของผู้ที่เรียน ก็จะมีการปล่อยของ ซึ่งในที่นี้หมายถึงคาถาอาคม ผีหรือเวทมนต์ต่างๆออกไปเพื่อทดลองวิชา และเมื่อของ ผี หรือเวทมนต์ดังกล่าวไปถูกหรือกระทบกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด จะเกิดเสียงดังเปรี้ยงป้าง หากใครทักของนั้นจะเข้าตัวคนที่ร้องทัก ซึ่งอาจเป็นตะปูหรือหนังควายเข้าท้อง ทำให้เจ็บป่วยหรือตายได้ นอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เล่ากันต่อมาว่า เวลาที่จะสร้างเมืองจะต้องมีเสาหลักเมืองอยู่สี่มุมเมือง ขุดหลุมขนาดคนลงไปได้ และมีไม้ซุงขนาดใหญ่ ที่ใช้ทำเสาหลักเมืองวางอยู่ปากหลุม ทางราชการจะให้ทหารออกไปตามหมู่บ้านในคืนเดือนมืด แล้วตะโกนดังๆเป็นระยะระยะว่า อินจันมั่นคง ถ้าบังเอิญไปตรงกับชื่อใคร และไม่ทันฟังให้ถนัด แล้วขานรับออกไป ทหารหลวงก็จะจับตัวผู้นั้นไป เมื่อครบทั้งสี่คนแล้ว ก็จะพาไปประจำหลุมทั้งสี่มุมเมือง และทำพิธีโดยปิดตาทั้งสองข้าง บวงสรวงตามพิธีกรรม จากนั้นก็จะผลักคนโชคร้ายทั้งสี่ลงไปในหลุม ใช้ไม้ซุงกระแทกลงไปให้คนทั้งสี่คนนั้นตาย แล้วก็เอาดินกลบ จากนั้นทำพิธีบวงสรวง ปลูกศาลคร่อมเสาหลักเมืองไว้ กลายเป็นผีเฝ้ามุมเมือง ฟังแล้วน่ากลัวมาก ดังนั้นในตอนกลางคืน หากมีใครมาเรียกหรือมีเสียงอะไรที่แปลกๆ คนสมัยก่อนจะเงียบไม่ขานรับ นอกจากจะแน่ใจว่าเป็นเสียงคนที่คุ้นเคยจึงจะขานรับ คนโบราณได้วางอุบายเล่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ไว้ให้ กลัวเกรงเพื่อสั่งสอนหรือเตือนบุตรหลานของตน ให้รู้จักระมัดระวังภัยอันตรายในยามค่ำคืน เพราะอาจมีคนมาลอบทำร้าย และขานเรียกเพื่อให้ถูกตัวนั่นเอง โดยในเรื่องเล่า อินจันมั่นคงนั้น ธงทองจันทรางศุได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เป็นเพียงความเชื่อของชาวบ้าน ที่ไม่มีหลักฐานยืนยันที่แน่นอน ตามตำราพระราชพิธีฝังหลุมพระนคร ก็ไม่มีตอนใดกล่าวถึงคนชื่ออินจันมั่นคงอยู่ดี มีเพียงการปั้นดินแล้วสมมุติให้เป็นธาตุทั้งสี่ ซึ่งมีคุณสมบัติต่างๆแล้วโยนลงหลุม พร้อมเชิญแผ่นศิลายันลงหลุม ขั้นตอนสุดท้ายคือการอัญเชิญเทวดาเข้าประจำหลักพระนคร ตอนที่หก ห้ามคนท้องไปเผาศพ ถ้าไปผีที่กำลังเผา จะเข้ามาเกิดในท้องแทนลูกของตนเอง วัดวาอารามในสมัยก่อน โดยเฉพาะในชนบทจะเป็นเพียงวัดเล็กๆ ที่มีไว้เพื่อประกอบศาสนกิจอย่างสมถะเท่านั้น การก่อสร้างอาคารต่างๆภายในวัด ก็ยังไม่ทันสมัยหรือใหญ่โตอย่างเช่นในปัจจุบัน แม้แต่เมรุเผาศพก็ยังไม่มีแพร่หลาย ดังนั้นเมื่อเวลามีคนตาย โดยทั่วไปก็จะจัดพิธีเผาศพกันกลางแจ้งบนกองฟอน เพราะไม่มีเมรุหรือเตาเผาศพ คนโบราณจะเอาเสามาตั้งสี่เสา ซึ่งเรียกว่ากองฟอน เอาฟืนไม้ไผ่หรือไม้สแกมาวางเป็นพื้น แล้วยกโลงศพตั้งไว้ข้างบน ลักษณะเป็นเชิงตะกอนเปิดโล่ง แล้วจุดไฟเผา มีสัปเหร่อคอยเอาน้ำเลี้ยงไม่ให้โลงศพไหม้ หากเลี้ยงน้ำไม่ทันโลงก็จะไหม้ ทำให้ศพงอขึ้นมาคล้ายคนนั่ง เพราะกล้ามเนื้อและเส้นเลือดเกิดการผิดรูปอย่างฉับพลัน เพราะโดนไฟไหม้ เป็นที่อุจาดตามาก คนที่ตั้งท้องอยู่ มีความลำบากในการรักษาสมดุลทางร่างกายและอารมณ์อยู่แล้ว เมื่อเห็นสภาพเช่นนั้น ก็อาจจะทำให้มีผลกระทบต่อจิตใจ เป็นอันตรายแก่เด็กในครรภ์ หรืออาจเกิดอันตรายแก่ร่างกายตัวเอง เพราะคนที่กำลังตั้งท้องการเคลื่อนไหวไม่คล่องแคล่ว อาจประสบอุบัติเหตุจากการเบียดเสียดกับคนที่ไปร่วมงานศพ และอาจจะแท้งลูกได้ คนโบราณจึงมีโบราณอุบาย เพื่อป้องกันอันตรายที่จะมีผลต่อจิตใจคนท้อง เช่นเกิดความวิตกกังวลความเครียด และความไม่สบายใจต่างๆ รวมถึงอันตรายต่อร่างกาย โดยห้ามคนท้องไปเผาศพ แล้วว่าถ้าไป ผีที่กำลังเผาจะเข้ามาเกิดในท้องแทนลูกของตนเอง แต่หากจำเป็นต้องไปร่วมจริงๆ ก็ให้หาเข็มกลัดซ่อนปลายเหน็บชายพกไปด้วย อุบายก็คือ สมัยก่อนเข็มกลัดซ่อนปลายเป็นของหายาก กว่าจะได้อาจต้องไปหยิบยืมหลายบ้าน ก็จะได้รับคำเตือนหลายครั้งจากบ้านต่างๆ ในที่สุดคนท้องก็จะเปลี่ยนใจไปเอง ตอนที่เจ็ด ห้ามหญิงท้องไปดูเขาออกลูก จะออกลูกยาก การคลอดลูกในสมัยโบราณกับปัจจุบันแตกต่างกันมาก การทำคลอดในอดีตจะต้องอาศัยหมอตำแย เป็นผู้ทำคลอดที่บ้าน ไม่ได้คลอดในห้องคลอดอย่างโรงพยาบาลปัจจุบัน ซึ่งห้ามมิให้ผู้อื่นเข้าไปนอกจากหมอและพยาบาล หรืออาจจะมีพ่อเด็กด้วยในบางแห่ง ที่ผ่านผ่านมา เราอาจจะเคยเห็นการคลอดลูกตามละคร หรือผู้ใหญ่เล่าให้ฟัง ว่าต้องเอาผ้าขาวมาหรือเชือกผูกบนขื่อ แล้วก็ให้ผู้หญิงที่กำลังจะคลอดจับดึงไว้ เพื่อเป็นหลักให้มีแรงเบ่งให้ลูกออกจากท้อง บางคนคลอดยาก ส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความปวดท้องอย่างทรมานอยู่นาน อีกทั้งอาการคลอดก็น่ากลัว ดังนั้นหากหญิงมีครรภ์ไปดูคนอื่นคลอดลูกแล้ว ได้ยินเสียงหรือได้เห็นภาพอาการเจ็บปวดของการคลอด อาจจะทำให้กลัวและเกิดอาการเสียขวัญ จึงมีอุบายหลอกไม่ให้ผู้หญิงที่กำลังตั้งท้อง ไปดูการคลอดลูก จะออกลูกยาก เพราะไม่ต้องการให้ผู้หญิงที่กำลังตั้งท้อง เกิดอาการหวาดกลัวการคลอดลูก จนทำให้เสียสุขภาพจิต เกิดความวิตกกังวลความเครียด และความไม่สบายใจอื่นๆตามมา นอกจากนี้ยังห้ามคนมีท้องหน้าบึ้ง ลูกเกิดมาจะไม่สวยด้วย เพราะเป็นที่ทราบกันดีในปัจจุบัน ว่าโดยปกติผู้หญิงที่มีครรภ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านสรีระ และระดับฮอร์โมน ทำให้บางคนหงุดหงิด ขี้โมโหฉุนเฉียว เช่นเดียวกับคนโบราณที่มีความเชื่อว่า การมีภาวะจิตใจที่ไม่ดีจะส่งผลถึงลูก ทำให้ลูกเป็นเด็กที่มีอารมณ์แปรปรวนได้ หญิงมีครรภ์จึงควรทำจิตใจให้สงบ อารมณ์แจ่มใส ใบหน้ายิ้มแย้มไม่บึ้งตึง ลูกในครรภ์จะสุขภาพจิตดี หน้าตาสวยงาม จะเห็นได้ว่าปู่ย่าตายายหรือคนโบราณ ใส่ใจสอนโบราณอุบายที่มีความเกี่ยวข้องกับเพศหญิงมากกว่าเพศชาย เนื่องจากเพศหญิงเป็นผู้ที่มีความอ่อนแอกว่า จึงควรได้รับการดูแลเอาใจใส่มากกว่า โดยเฉพาะผู้หญิงที่ตั้งครรภ์จะต้องได้รับการดูแล และระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและจิตใจ ซึ่งจะส่งผลกระทบถึงลูกที่จะเกิดมาได้ ตอนที่แปด ห้ามตากผ้าข้ามคืน กระสือจะเช็ดปาก เด็กๆไม่ว่าในยุคไหนสมัยไหน ก็มักจะชอบฟังนิทาน เรื่องเล่า ด้วยเหตุนี้นิทานหรือเรื่องเล่าต่างๆ จึงมักจะแฝงข้อคิดที่ผู้ใหญ่ต้องการสอนเด็กไว้ในเรื่องด้วยเสมอ ไม่ยกเว้นแม้แต่นิทานที่เกี่ยวกับผีที่หลายๆคนชอบ แม้จะกลัวแต่ก็อยากฟัง สำหรับเรื่องผีที่คนฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ น่าจะได้แก่เรื่องผีกระสือ กระสือเป็นผีชนิดหนึ่งที่ถือว่าเข้าสิงในตัวผู้หญิง ชอบกินของโสโครก กระสือจะออกหากินเวลากลางคืน มีลักษณะเป็นดวงไฟมีแสงสีเขียวสว่างวาบวาบ ลอยไปเฉพาะส่วนหัว ผมยาวกับตับไตไส้พุงเป็นพวง เชื่อกันว่ากระสือชอบกินของสด สกปรกเช่นเศษหัวปลา ไส้ปลาตามน้ำครำแถวในครัว อุจจาระ บางครั้งบ้านใครคลอดลูก ผีกระสือก็จะมาคอยกินน้ำเลือด รกเด็ก เผลอๆอาจจะล้วงกินตับไตไส้พุงเด็กอ่อน เด็กก็จะตาย ดังนั้นพวกผู้ใหญ่จึงมักหาหนามไผ่มากองไว้ใต้ถุนบ้าน ที่มีคนคลอดลูก โดยบอกว่ากระสือจะไม่กล้าเข้า เพราะกลัวไส้ไปเกี่ยวติดหนามไผ่ แล้วจะทำให้ถูกจับหนีไปไหนไม่ได้ มีข้อสังเกตดูว่า ถ้าผ้าที่ตากไว้มีรอยเปื้อนสีคล้ำๆ ก็แสดงว่าผีกระสือมาหากินแถวนั้น และเมื่อกินเสร็จแล้วจะเช็ดปากกับผ้าที่คนตากไว้กลางคืน คนโบราณออกอุบายโดยอาศัยความกลัวผีกระสือของเด็กๆ เพื่อไม่ให้ลืมเก็บผ้าที่ตนตากไว้ เพราะผ้าที่ใช้ในสมัยก่อนส่วนใหญ่ จะเป็นผ้าที่ทอมาจากฝ้ายแทบทั้งสิ้น กว่าจะทอและตัดเย็บเสร็จแต่ละผืนก็ใช้เวลานาน เนื่องจากไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนมาช่วยดังเช่นในปัจจุบัน จึงทำให้ชำรุดเสียหายได้ง่าย ดังนั้นการตากผ้าทิ้งไว้ข้ามคืน ก็จะทำให้ผ้าเปียกฝนหรือน้ำค้าง ส่งผลให้ผ้าเก่าเร็ว ชำรุดเปื่อยง่าย นอกจากนี้อาจสูญหายจากการถูกขโมย หรืออาจมีสัตว์มีพิษ เช่นงูตะขาบมาแอบหลบอาศัยอยู่ และจะเป็นอันตรายเมื่อนำไปสวมใส่ ที่สำคัญคือยังแสดงถึงความเกียจคร้านของเจ้าของผ้า ไม่รู้จักเก็บรักษาทรัพย์สิน ดังนั้นโบราณอุบายเรื่องนี้ จึงเป็นการสอนให้ลูกผู้หญิงรู้จักเป็นแม่บ้านแม่เรือน คอยดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านนั่นเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Morkzaa Audio ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ